เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซวจีนะทุกคน ก็ดูเหมือนว่ากิจกรรมใหม่ก็จะได้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ดูเหมือนว่ากิจกรรมในรอบนี้เหมือนจะเป็นอันนี้ปะ เหมือนจะเป็นกิจกรรมสุ่มพวกวงแหวนเจ็ดประหลาดปะเนี่ย วงแหวนเจ็ดประหลาดก็มาวะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นที่ทำวงแหวนเจ็ดประหลาดขึ้น1 ล้านปี น่าจะใช่แหละเดี๋ยวเราไปดูกันรายละเอียดของกิจกรรมกันเลยดีกว่านะว่า มีอะไรยังไงบ้างเนาะ โอ้กิจกรรมที่มาในรอบนี้จะเป็นกิจกรรมอันนี้นะทุกคนก็เป็นกิจกรรม เหมือนเคยที่ผมเคยเล่นไปดูนะมันเป็นกิจกรรมที่แบบว่า เก็บสะสมแต้มแล้วก็หลังจากที่เราได้แต้มครบนะมันจะได้รางวัลใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ยกตัวอย่างเช่นในรอบนี้เนาะในรอบนี้ก็คือ ของรางวัลใหญ่สุดเนาะที่มันได้เป็นอันนี้นะเนี่ยรางวัลที่1คือมันจะไม่มีแต้มให้เนาะส่วน ของรางวัลอันดับล่างๆมันจะได้แต้มค่อนข้างที่จะเยอะเนาะถ้าเกิดว่าเราเก็บแต้มครบนะเราก็จะได้เหรียญตรงนี้ส่วนตรงนี้มาแล้วก็นำเหรียญในส่วนตรงนี้มาสุ่มในส่วนตรงนี้ได้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ Step Up ก็ แน่นอนว่าสุ่ม20ครั้งเนาะได้เป็นพลังงานนะ40ครั้งได้เป็น วงแหวนเจ็ดประหลาดเนาะแบบเลือกว่าอยากจะได้ เอาแบบไหนเนาะก็คือมีทุกออฟเลย ไม่ว่าจะเป็นพลังจิตความเร็ว cri dam cri rate HP หรือ ATK เปอร์เซ็นต์เนาะก็มีหมดเลย80ได้เป็นกระดูก SP 40,000 เนาะ แล้วก็120ได้เป็นฉายา160ได้เป็นวงแหวนเนาะ3วง วงแหวนเจ็ดประหลาดหรือว่าจะเลือกเป็นพวกอันนี้ก็ได้นะ เป็นพวกวงแหวนแมงป่องหิมะ และนี้น่าจะเป็นปีศาจปะ จำชื่อไม่ได้วงแหวนพวกนี้ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น200เนาะ200ได้เป็นกระดูกส่วนขาของน้องถังวูถงเนาะ ทั้งกระดูกส่วนขานี่เป็นชิ้นใหม่ปะผมขอดูก่อน ส่วนขาใช่ปะ
浮生踟蹰，
โอ้เป็นชิ้นใหม่นะทุกคนนี่เป็นชิ้นในส่วนตัวนี้เนาะแต่ว่าเหมือนภาพมันจะไม่โหลด
芳华不过刹那而已。
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็เดี๋ยว ไหนขอดูเอฟเฟกต์ของส่วนขาหน่อยสิ ว่าเอฟเฟกต์ส่วนขานี่ทำอะไรได้บ้างเนาะ เดี๋ยวผมขอไปคร่าวๆกันแล้วกันนะ ก็4ดาวเนาะ เมื่อถังวูถงเนาะออกจากร่างเทพมังกรผีเสื้อนะจะได้รับ stack ที่เรียกว่าเป็น รู้สึกว่าผมจะแปลไว้เป็นอันนี้นะ stack อะไรจิตวิญญาณผีเสื้อเนาะ ได้ stack จิตวิญญาณผีเสื้อเพิ่มเติม1ขั้นนะ แล้วก็6ดาวนะ6ดาวนี่ก็คือเมื่อพันธมิตรที่เราสิงอะนะ โดยถังวัวถงเนาะในรูปแบบเทพมังกรผีเสื้อนะ ได้รับความเสียหายร้ายแรงเนาะถังวัวถงจะออกจากอันนี้ผีเสื้ออ๋อ ไอ้วงแหวนอันนี้เรามีแล้วนี่หว่าพูด ไอ้กระดูกชิ้นนี้มันคืออันนี้ใช่ปะมันคือขาปะ
浮生踟蹰，
เอ้าทำไมมันคือแขนวะ
芳华不过刹那而已。
ผมมันอาจจะเข้าใจผิดเองอะ แต่นี่ในเอฟเฟกต์ของอันเนี้ยผมเคยแปลเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย ก็คือมันคือเอฟเฟกต์กันตาย ก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมของเราอะโดน damage ที่รุนแรงก็คือถังวูถงก็จะออกจากอันนี้ร่างเทพมังกรผีเสื้อทันทีเลย แล้วก็เพื่อนก็จะเป็นอมตะเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมขอดูรางวัลในส่วนตรงนี้ก่อนมันมีให้ดูปะ อ๋อไม่ใช่อันนี้มันจะเป็นแพ็คซื้อเนาะก็สามารถจับจองกันได้เนาะก็มันจะตกอยู่ที่ตัวละประมาณ180เพชรนะแล้วก็มันซื้อได้ทั้งหมด120กว่าๆ ก็ตกอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่แป๊บนึงนะ10คูณ8ก็เท่ากับประมาณ 9,000 กว่าเพชรนะทุกคน ถูกปะวะแป๊บนึงนะ ประมาณ 9,600 เพชรก็จะได้มาประมาณ120โลเนาะ120โลนี้นะสุ่มไป มันมีแต้มการันตีปะ อ๋อนี่ไงแต้มการันตีสุ่ม6ครั้งเนาะ สุ่ม6ครั้งเราจะได้เป็นวงแหวนอันนี้4วงวงแหวน7ประหลาด4วงแล้วก็15ครั้งได้เป็นกระดูกแขนของถังย่าเนาะ แล้วก็ เท่าไหร่เนี่ย24ครั้งได้เป็นกระดูกส่วนขาฟิวชั่นโอ้ เดี๋ยวลองแปลกระดูกส่วนขาฟิวชั่นสิตะกี้มันเป็นรูปแบบธรรมดาเนาะ ฟิวชั่นนี่ก็คือ หลังจากทางมูถงเนาะปล่อย skill ครั้งแรกหรือ ครั้งที่8นะ ความเสียหายสุดท้ายที่เกิดขึ้นจาก skill จะเพิ่มขึ้น 40% ถาวรแล้วก็สามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดถึง5ขั้นนั่นเองนะ ส่วน4ดาว4ดาวทำอะไรได้หลังจากที่ถังวูถงเนาะ ปล่อย skill วิญญาณครั้งแรกหรือครั้งที่8นะจะได้รับขั้นของจิตวิญญาณผีเสื้อและจำนวนสูงสุดของเอฟเฟกต์นี้สามารถซ้อนทับกันได้สูงสุดถึง10ชั้นนั่นเองนะนี้สังเกตว่ามันเขียน10ชั้นเนาะ ส่วน5ดาวเหรอ5ดาวนี่ ไปหนึ่งนะ ไอการแปลนี่มันแบบว่าแปล ไม่ค่อยตรงตัวเท่าไหร่แต่ผมขอ จับความสักครู่ เมื่อเริ่มต้น turn เนาะรอบใดๆก็ได้นะ หากทั้งอูถงนะอยู่ในสถานะตายเธอจะคืนชีพทันทีเนาะเอฟเฟกต์นี้สามารถทำงานได้เพียง1ครั้งต่อการต่อสู้นะแล้วก็เมื่อถังอูถงคืนชีพนะ ถังอูถงก็จะสิงตัวละครที่มีพลังโจมตีสูงสุดของฝั่งเราทันทีแล้วก็จะเข้าสู่สถานะเทพมังกรผีเสื้อทันทีเลยช่วง5ดาวนะ ส่วน6ดาวก็คือหากถังอูถงนะมีอัตรา critical สูงสุดในทีมนะก็จะแปลงร่างเป็นเทพมังกรผีเสื้อแล้วก็ หลังจากที่แปลงเป็นเทพมังกรผีเสื้อแล้วจะสามารถเลือกพันธมิตรของเราที่ตาย1ตัว แล้วก็ทำการสิงจากนั้นก็คืนชีพพันธมิตรคนนั้นทันทีโอ้โห แล้วก็เอฟเฟกต์นี้มันสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ มันไม่ได้เขียนเอาไว้ว่าต่อรอบมันผมคิดว่ามันน่าจะใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวก็คือเหมือนจะเป็นกระดูกฟิวชั่นที่ช่วยในการชุบชีวิตนะ แต่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรในโหมดของ PVE เนาะเหมือนจะเป็นกระดูกที่เน้น PVE สักส่วนใหญ่แต่ว่า ใครที่เป็นสาย PVE ก็PVP ก็ควรที่จะเก็บกระดูกนี้ไว้ก็ดีเหมือนกันเนาะ แล้วก็แน่นอนว่า40ครั้งก็น่าจะได้เป็น ที่ทำวงแหวนขึ้น1ล้านปี ถ้าผมเดาไม่ผิดนะไม่รู้ว่ามีใครเคยทำได้แล้วหรือยังนะไอ้วงแหวน1ล้านปีในที่นี้ แต่ส่วนตัวผมนี่ยังไม่เคยอ่ะเพราะงั้นผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็น ชิ้นส่วนสุดท้ายแล้วกันของการทำวงแหวนขึ้น1ล้านปีเนาะเพราะว่าวงแหวนที่จะทำขึ้น1ล้านปีประมาณตอน990,000อ่ะมันจะต้องใช้ของพิเศษบางอย่างนะอย่างเช่นวงแหวนมดก็จะใช้เป็นวงแหวนที่เป็นอันนี้นะ ที่เป็นรูปคล้ายๆกับอะไรสักอย่างนะที่มันมี3หัว ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะมั้งนะไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์นะผมไม่ขอการันตีก็แล้วกันนะเพราะผมเองก็ไม่ทราบข้อมูลในส่วนตรงนี้นะเพราะไม่มีปัญญาทำถึง <laughs> ผมเองก็มีอยู่ทั้งหมดประมาณ10โลเนาะก็เดี๋ยวมากดให้ดูสักหน่อยว่า มันจะได้อะไรบ้างเนาะของในที่นี้ถามว่ามีอะไรคุ้มไหมในนี้ก็ผมมองว่าไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ เดี๋ยวลองดูก่อน ไปเลย10โลแรก ไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าสังเกตว่าแต้มในส่วนตัวนี้ของเราก็ได้ทำการเพิ่มขึ้นเนาะตอนนี้แต้มของเราอยู่ประมาณ240นะเราสุ่มอีกครั้งหนึ่งก็มีโอกาสที่จะตันถึง400เลยแล้วเราจะได้ลูกแก้วในส่วนตัวนี้มาเนาะ แล้วผมลืมให้ดูของรางวัลทั้งหมดในนี้ผมขอลืม <laughs> คือมันมีกายแท้ด้วยมันเป็นมีกายแท้ของ SP นะก็มีกายแท้ของถังห้าว ต้าหลิวแล้วก็โพไซตงปูกระบี่แล้วก็เป็นปีปิตงและอันนี้น่าจะเป็นของเชลเลนเซียนะ แล้วก็เป็นก้อนหินเนาะแล้วก็เป็นกระดูก40,000แล้วก็เป็นอาวุธลับเนาะแล้วก็เป็น ชิ้นส่วนของสัตว์วิญญาณ น่าจะเป็นระดับสูงสุดแล้วละมั้งนะสีรุ้งนะ จริงๆมันมีสีแดงอยู่แต่สีแดงนี่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่สูงเท่าสีรุ้งมั้ง น่าจะเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นกระดูกของทางย่าเนาะ แล้วก็ กระดูกฝาฟิวชั่นแล้วก็แน่นอนว่าอันสุดท้ายรางวัลใหญ่สุดนะแต่ก็ไม่ได้คาดหวังหรอกมันจะออกอะ ไปเลย ถึงปะ ก็คือของรางวัลตรงนี้เราเก็บหมดแล้วอ๋อก็คือของรางวัลที่เราเคยได้ไปแล้วมันก็ reset ไปด้วย เอาอย่างนี้ก็ไม่ถึงดิ <laughs> อย่างนี้ก็ไม่ถึงก็แย่เลยแล้วผมก็ขอบอกไว้ก่อนนะผมไม่กดเพชรให้ดูนะคือตอนนี้ผมวางแผนที่จะเก็บเพชรเก็บตั๋ว เตรียมรอครบรอบ4ปีที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้นะ ก็คาดหวังว่าตัวละครที่มานี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งแน่นอนการันตีได้เลยเพราะว่าช่วงครบรอบเนี่ยส่วนใหญ่ปีที่แล้วยังเป็นถังซานเนาะปีนี้ผมอยากจะรู้จังเลยนะว่าจะเป็นตัวอะไรก็ผมพยายามจะเก็บทรัพยากรให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็แล้วกันนะ ประเดี๋ยวกิจกรรมมันมาแล้วจะได้แบบจัดรวดเดียวตุ้มตามตุ้มตามเลยส่วนกิจกรรมนี้ถามว่าแพงไหมผมเองก็บอกได้เลยว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะแพงอยู่ระดับหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสุ่ม ซื้ออันนั้นอ่ะ120ไปเราจะได้แค่อะไร เราจะได้แค่นี้นะทุกคนถ้าเกิดว่าเราซื้อไปประมาณ120เนาะก็คือเราจะได้วงแหวนการันตีแน่นอนเลย1วงแต่ว่าคือเราจะยังไปไม่ถึง160 160เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะ ต้องซื้อเป็นแพ็กเติมเนาะแพ็กเติมแล้วก็ซื้อเป็น แพ็กเติมอีกทีนึงอ่ะมันจะต้องไปให้ถึง200อ่ะถ้าเกิดว่าไปไม่ถึง200ผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดเซิร์ฟไทยมามันน่าจะต้องซื้ออันนี้80เยอะไปหน่อย จริงๆซื้อนี้ก็ได้เนี่ย แต่ว่าแพ็คนี้มันก็จะแพงมากๆเลยนะแพ็คนี้ถ้าเกิดจะไม่ผิดมันน่าจะประมาณ 3,200 เนาะ แต่ถ้าเกิดซื้อแพ็คนี้แพ็คเดียวคือมันสามารถอันนี้ได้เลยนะมันสามารถครบ200ก็คือการันตีขาของทางอูถงแน่นอนแต่ว่ามันไม่ได้การันตีในส่วนตรงนี้เนาะ ส่วนใครที่มีงบเยอะๆก็สามารถจัดกันได้เลย ก็ โอเคก็เอาเป็นว่า คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ